ข่าวแรกในวันนี้นะครับเราจะไปดูหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญกับแรงงานนะครับโดยทางจังหวัดปัตตานีนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมแรงงานตานีร่วมทำความดีปล่อยปูฟื้นฟูธรรมชาติเพื่อคืนความยั่งยืนสู่ทะเลไทยเนื่องในวันแรงงานแห่งชาตินั่นเองครับ นี่เป็นภาพที่บริเวณลานนกกระยางบ้านแหลมนกนะครับที่ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดปัตตานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานประกอบการผู้ใช้แรงงานบัณฑิตแรงงานและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยวันที่หนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีนะครับถือว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติซึ่งเป็นวันสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วโลกโดยจะร่วมเฉลิมฉลองวันสำคัญนี้อย่างพร้อมเพรียงกันและทางราชการก็ได้กำหนดให้เป็นวันหยุดตามประเพณีของลูกจ้างเพื่อให้ทุกภาคส่วนและก็ทุกฝ่ายนะครับได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานและได้กำหนดให้เป็นภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดในการสนับสนุนให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวกในการดำเนินการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติให้ประสบผลสำเร็จนะครับเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเจริญเติบโตอยู่ได้โดยจังหวัดปัตตานีนะครับก็ได้จัดกิจกรรมแรงงานตานีร่วมทำความดีปล่อยปูฟื้นฟูธรรมชาติคืนความยั่งยืนสู่ทะเลไทยเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสันธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาในกิจกรรมปล่อยปูจำนวน เจ็ดสิบสอง ล้านตัวและร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรเพิ่มพูนประมาณปริมาณสัตว์น้ำให้กับทะเลไทยให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะขณะเดียวกันบรรยากาศที่ย่านการค้าวชิราอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะคนหนุ่มสาวผู้ใช้แรงงานเดินทางมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องจากวันนี้สถานเนื่องจากวันนี้นะคะสถานประกอบการแล้วก็โรงงานต่างๆหยุดหนึ่งวันทำให้บริเวณนี้นะคะคึกคักกว่าทุกวันที่ผ่านมาซึ่งในเช้าวันนี้ค่ะประชาชนชาวสงขลาและผู้ใช้แรงงานก็ได้นำอาหารคาวหวานข้าวสารอาหารแห้งมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวในวันแรงงานนี้ค่ะ